สวัสดีครับ อยู่ผมนาย น้อยนะครับ สิพาไปเลาะดักหนูนะครับ อยู่ไต้หวันนะครับ ว่ามันสิคือบ้านเฮาบ่ แห้ว 14 หลังนะครับ ไปเลยครับ กับบรรยากาศหนาวๆ นะครับ ติดไฟแดงครับ โอ้ ปลาหลายครับพี่น้อง มีเขาเจ้าใส่ด่างพร้อมอะ เบิ่งปลาพี่น้อง นี่ครับ มาถึงหมายแล้วครับ มาสิมีบ่ <laughs> แม่ครับ หมายนี่เด็ดเด้นี่ มีแต่ขวยครับ ทางหายากยาก <laughs> โอ้ นี่ดีทางมัน มีทางอยู่พี่น้อง เด็ดเลย สุดยอดเลย โอ้ ทางงามขนาดเลยครับ แต่ดินแข็งครับพี่น้อง <laughs> โอ้ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ผมจะใส่ไว้ห้าหลังนะครับ เดินยางไป อู้ สวยงามขนาดนั้น มีลุ้นครับ มีลุ้น นี่พี่น้อง สะออนทางหนู <laughs> มึงพุ่นเหรอ เดี๋ยว จัดจักหลังครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ ทางหนู มีแต่งามๆ <laughs> ใส่จนสิเบิดแล้วครับ เฮ็ดแห้วมาหน่อยโพด เบิ่งพี่น้องเพีย มันสนามวิบากเลยเว้ย นี่ครับ โอ้ ไม้นี่เด็ดเลย ทางหนู เบิ่งพุ่นล่ะพี่น้อง เหลือหลังสุดท้ายครับ อู้ ทางงามขนาดเลย โอ้ เดี๋ยวหลังสุดท้ายจัดหม่องนี้เลยครับ เรียบร้อยครับ 14 หลัง อยู่กลางดงครับ ถ้าไปอีกผมว่ามีเด้อ ไม้นี่ หม่องนี้ใส่สามหลังนะครับ โอ้ย สะออนทางหนูพี่น้อง มีแต่แนวเดียวเลยพุ่นล่ะ แม่นเบิดเด้อนี่ ไม้นี่สามหลัง รอลุ้นเลยครับ พุ่นเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ตอนยามครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม